สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีตาเพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมครับใครที่มีเหรียญรุ่นนี้อยู่ในมือนะครับตั้งใจดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมยินดีที่จะประเมินราคาให้นะครับตั้งแต่200ไปจนถึง500บาทนะครับใครที่มีรุ่นนี้นะครับอยู่ในมือก็ดูรายละเอียดให้ชัดเจนดูให้จบคลิปนะครับเหรียญที่เป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะฮะออกทองเหลืองแบบนี้นะครับนี่ฮะในรุ่นนี้เป็น เรียกว่าเหรียญ50สตางค์นะครับ รวงข้าวนะครับปีพ.ศ. 2523 นะครับเหรียญปี 2523 เนี่ยในคลิปนี้ก็จะบอกในเรื่องของจำนวนการผลิตนะครับแล้วก็ราคาซื้อขายและแบบไหนที่รับซื้อด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตั้งใจฟังรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับขออนุญาตนะครับแนะนำในเรื่องของเหรียญนี้นิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่า มีเพื่อนๆเนี่ยนะครับส่งในเรื่องของเหรียญที่เป็น นะครับเหรียญธนาคารไทยแห่งแรกนะครับธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดแบบนี้ ด้านหน้าเป็น2พระองค์นะครับที่เป็นเหรียญแบบนี้นะขออนุญาตตอบนิดนึงนะครับตอบนิดนึงเนาะเพื่อนๆครับนะด้านหลังเป็นแบบรูปครุฑแบบนี้นะฮะ ซึ่งอยู่ในซองเนี่ยจะราคาแพงกว่านะครับนอกซองนะครับแต่ว่า เห็นเพื่อนๆเนี่ยนะครับได้ทำการนะครับประเมินราคามาสูงเลย นะครับมาหลัก 90,000 เลยนะฮะหรือว่า100,000เลยต่อเหรียญนะไม่ใช่แบบเป็นลังเป็นกล่องอะไร แต่ว่าเหรียญหนึ่งเนี่ยนะฮะประเมินราคามาสูงเลยนะครับบอกว่า เป็นข้อมูลที่ถูกต้องไหมนะครับต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับเหรียญที่เป็นเหรียญครุฑแบบนี้นะฮะ ด้านหลังเป็น10บาทเนี่ยนะครับ ด้านหน้าเป็น2พระองค์แบบนี้หรือว่าเรียกกันในกลุ่มนักสะสมว่าวาระครุฑเนี่ยนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยฟังจำนวนการผลิตนะครับ จำนวนการผลิตที่ผลิตออกมาเนี่ย5ล้านเหรียญ เพื่อนๆลองนึกภาพดูสิครับเหรียญตั้ง5ล้านเหรียญเนี่ยจะมีราคาเป็นไปได้ไหมราคา 90,000 หรือ100,000เนี่ย ผมบอกไว้เลยว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเหรียญครุฑเนี่ยราคารับซื้อผมเนี่ย100บวกนะฮะ100ขึ้นนะฮะ ถ้าเป็นซองแบบนี้ก็400ถ้าเป็นซองที่ยังไม่ได้แกะแบบนี้นะครับที่เป็นที่ระลึกมาจากธนาคารเลยที่ใครแลกไว้ก่อนหน้านั้นนะฮะก็ประมาณ400ต่อแผงนะต่อแผงนะฮะที่ยังไม่ได้แกะไม่ผ่านงานใช้แต่ถ้าแบบ นะครับเป็นเหรียญเดียวๆผ่านงานใช้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นเหรียญเดียวๆเนี่ย ผมรับซื้อประมาณ100กว่าบาท นะครับไม่ใช่ 90,000 หรือ100,000อย่างที่เพื่อนๆเข้าใจนะครับผมต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเหรียญครุฑเนี่ย มีจำนวนการผลิตทั้งสิ้นเนี่ย5ล้านเหรียญ นะครับไม่มีราคาแพงขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆก็ดูข้อมูลให้ละเอียดนิดนึงนะครับบางครั้งท่านอาจจะไปเจอคลิปหรือว่าข้อมูลต่างๆก็ดูรายละเอียดของเขาให้ดีนะครับเผื่อจะไม่ใช่เหรียญเดียวหรือเขาอาจจะซื้อเป็นกระสอบก็ได้นะครับถ้าเป็นกระสอบก็100,000มันได้แน่นอนนะครับแบบนั้นเพราะว่า5ล้านเหรียญเหรียญละ100กว่าบาทก็เท่าไหร่แล้วฮะ ล้านเหรียญเนี่ยก็นะครับปาเข้าไปเท่าไหร่100กว่าล้านแล้วนะครับโอ้500 600เกือบพันล้านนะฮะถ้ามีทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ5ล้านเหรียญนะในส่วนของเหรียญครุฑนะครับขออนุญาตบอกเพื่อนๆนิดหนึ่งนะครับ มาต่อที่เหรียญนี้นิดนึงนะครับเหรียญนี้เช่นกันนะครับเหรียญที่นะครับเพื่อนๆเนี่ย นะครับให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยในเรื่องของเหรียญที่เป็นปี 2505 นะครับมีหลายคนส่งเข้ามานะครับบอกว่าที่รับซื้อราคาสูงๆเนี่ย แล้วเวลาเขาส่งมาเนี่ยนะฮะเหรียญครุฑเนี่ยเขาถ่ายภาพส่งมาเนี่ยมีเป็นร้อยๆเหรียญเนี่ยผมประเมินราคา3บาทต่อเหรียญเขาก็เลยตกใจว่าเอ๊ะทำไมในคลิปมันเป็นราคาเป็นพันจริงๆเหรียญที่มีราคาพันเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ ท่านลองหมุนเหรียญที่กองอยู่ของท่านสิครับว่าเป็นแบบนี้ไหมนะครับเนี่ย คือหน้ากับหลังเนี่ยพระบรมรูปของพระองค์ท่านกับตราแผ่นดินเนี่ยได้หันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้ ที่เป็นสภาพใหม่ๆของผมใน1,000ถ้าผ่านการใช้ก็ประมาณ500นะฮะเนี่ยฮะถ้าผ่านการใช้สภาพนี้500ลองหมุนเหรียญดูอย่าหมุนไปข้างบนนะให้หมุนไปข้างๆอย่างนี้นะฮะให้หมุนไปข้างๆแบบนี้ นะครับท่านจะเข้าใจถ้าหน้ากับหลังหันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้ถึงได้นะครับ500ถึง 1,000 ไม่ผ่านการใช้ 1,000 นะฮะสวยๆเนี่ยนะครับเอาเป็นว่าแบบสวยๆคมๆหน่อยนะฮะยังใหม่ๆอยู่นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับถึงขายได้จริงนะราคาสูงนะครับถ้าเป็นแบบหัวกลับนั้นราคา3บาทนะฮะมาดูข้อมูลในเรื่องของเหรียญนี้กันดีกว่าครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเรียกว่าเหรียญ50สตางค์รวงข้าวนะครับด้านหน้าเป็นในหลวงรัชกาลที่9นะครับพระบรมรูปของพระองค์ท่าน มีข้อความฝั่งซ้ายว่าประเทศไทยข้างหน้านะฮะฝั่งขวาก็จะเขียนคำว่ารัชกาลที่9ครับ เชื่อว่าหลายคนมีเหรียญนี้อยู่ในมือแล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยนะครับให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งและส่งเหรียญแบบนี้เข้ามาจำนวนมากครับต้องใช้คำว่าจำนวนมากครับ นะครับจำนวนมากที่ส่งมาคือเหรียญธรรมดาแบบหาง่ายมากเลย นะครับเดี๋ยวผมจะบอกจำนวนการผลิตนะฮะ ข้อมูลการผลิตของเหรียญนี้นะครับอยู่ที่ 122,260,000 เหรียญครับ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะยุคไหนนะฮะปี 23เนี่ยนะครับประมาณ40กว่าปีก็ยังมีพบเจออยู่ ยังมีเยอะอยู่เอาเป็นว่ายังมีเยอะอยู่นะครับในส่วนของเหรียญรุ่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแบบธรรมดาเราไม่ได้ซื้อนะครับเรายังไม่ได้รับซื้อนะครับเพื่อนถ้าอยู่ในถุงไม่ผ่านงานใช้นะผมประเมินให้อยู่ หลายคนอาจจะไม่เคยเก็บสะสมไว้ก็เลยไม่เข้าใจว่ามีเหรียญที่เป็น UNC ไม่ผ่านงานใช้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งทุกเหรียญมี UNC หมด นะฮะมีหมดนะฮะราคามันอยู่ตรงนั้นแหละนะครับความยากความสวย ของตลาดนักสะสมคนซื้อไปก็อยากได้ใหม่ นะครับคนขายก็จะขายเก่าเพราะว่าจะขายออกเพราะขายไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคนซื้อก็ต้องซื้อใหม่ซื้อสวยนะครับเข้าใจคนซื้อด้วยนะครับเพราะว่าบางเหรียญเนี่ยนะฮะ50สตางค์ก็แลกกันเนี่ย200 500อย่างเงี้ย นะครับมันก็ต้องอยู่ที่ความสวยงามด้วยนะครับนี่ในส่วนของผมจะอธิบายเหรียญที่หาง่ายก่อน ส่วนใหญ่เพื่อนๆที่ส่งมาเนี่ยคือเหรียญที่เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ คือหน้าเนี่ยตรงขึ้นแต่ว่าหลังนี่กลับลงแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นปกติอย่างนี้เพื่อนๆก็นะครับอาจจะเข้าใจว่ามีราคาจริงๆแล้วเหรียญแบบนี้ผมไม่รับซื้อนะฮะแบบนี้แต่เหรียญแบบนี้ผมซื้อ นะครับผมซื้อตั้งแต่200ถึง500บาทต่อเหรียญนะไม่ใช่ถุงหนึ่งนะฮะ เหรียญหนึ่งนี่แหละนะครับถ้าท่านมีแบบนี้นะครับดูให้ดีนะถ้าใครมีรุ่นนี้นะครับเหรียญนี้เป็นเหมือนกันเลยเป็นรุ่นเดียวกันนะครับผมจะพูดถึงเนี่ยเป็นรุ่นเดียวกัน เห็นไหมครับ เป็น50สตางค์พ.ศ. 2523เหมือนกันรวงข้าวเหมือนกันเนี่ย แต่ทุกท่านอาจจะไม่เคยสังเกตแล้วก็นะครับไม่เคยสนใจด้วยซ้ำไปแหละนะครับเพราะว่ามีอยู่ในถุงมีเยอะอยู่แล้วเก็บไว้นะฮะในกระป๋องกระแป๋งมีเยอะอยู่แล้วแหละแต่ถ้าหาคนซื้อจริงเนี่ยยังไม่เจอใช่ไหมครับเอาเป็นว่านะครับผมซื้อจริงแต่เหรียญของเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆพ่อๆแม่ๆนะฮะพี่น้องทุกคนนะฮะ FC Siam Channel ทุกคนนะฮะ ให้เหรียญของคุณเป็นแบบเหรียญนี้ ผมซื้อ แต่ถ้าเป็นเหมือนเหรียญแรกผมไม่ซื้อโอเคไหมครับเดี๋ยวช่องทางติดต่อผมขึ้น ID แล้วก็ QR Code ให้นะครับมาดูข้อมูลครับทำไมซื้อครับเหตุผลมีแค่นิดเดียวที่ซื้อก็แค่นี้ฮะ นี่ฮะ เหตุผลมีแค่นี้ฮะ นี่ฮะ คือเหรียญเนี่ยนะครับเหรียญจะเป็นขวางแบบนี้หรือตรงขึ้นนะครับดูนะบางเหรียญเป็นแบบนี้นะครับสังเกตดูนะฮะจะหมุนฝั่งไหนก็ได้นะจะหมุนฝั่งไหนก็ได้หมุนฝั่งนี้ก็ได้ลองดูนะครับ เห็นไหมครับแบบนี้สวยๆหน่อยก็200บาทต่อเหรียญละ คมๆหน่อยนะฮะใหม่ๆหน่อย200บาทต่อเหรียญละถ้าตรงขึ้นไปเลยนี่500ฮะ ถ้าตรงขึ้นไปเลยนี่500นี่คือเหรียญที่ขายได้จริง นะครับในส่วนของปี 2523 นะครับเพื่อนๆ ถ้าเหรียญของคุณเป็นลักษณะแบบนี้ผมรับซื้อเลยนะครับแบบนี้นะหรือว่าจะตรงขึ้นนะครับถ้าตรงขึ้นเนี่ยสภาพสวย500นะต่อเหรียญนะครับไม่ใช่ต่อถุงนะต่อเหรียญนะถ้าเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเหรียญเป็นแบบนี้ถ้าหมุนแล้วเป็นแบบนี้ยังไม่ซื้อ โอเคไหมครับนะเห็นไหมความต่างเนี่ยความต่างจะมีให้เห็นเนี่ยแบบนี้ยังไม่ซื้อนี่ฮะแต่ถ้าเป็นแบบนี้ซื้อลองดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยฮะแบบที่ขายได้คือฝั่งขวามือนะครับฝั่งซ้ายยืนยันยังไม่ซื้อนะไม่ต้องส่งมานะครับถ้าไม่ใช่อยู่ในถุงที่ยังไม่ผ่านการใช้ไม่ต้องส่งมานะครับถ้าเป็นแบบนี้ซื้อให้ นะฮะสภาพอย่างนี้ก็ประมาณ200นะครับถ้าตรงขึ้นก็500ขึ้นอยู่กับความสวยงามของเหรียญด้วยถ้าพบเจอแล้วนะครับก็ติดต่อมาได้เลยครับนี่คือช่องทางติดต่อนะครับ ID แล้วก็ QR Code นะครับยิงสดเข้ามาพูดคุยสดสยาม FC นะครับในส่วนของ Line แอดอย่าลืมใส่แอดด้านหน้า Line แอดนั้นคือ Line ตอบกลับอัตโนมัตินะครับแล้วก็นะครับถ้าเกิดว่าเราอ่านแล้วของท่านไม่ตรงสเปคหรือไม่ใช่สิ่งที่เรารับซื้อใครขออนุญาตไม่ได้ตอบกลับนะครับเนื่องจากมีเพื่อนๆนั้นติดต่อเข้ามาจำนวนมากแต่ถ้าของเพื่อนๆมีราคาประเมินราคาทันทีนะครับกับ Siam Channel นัทที่อ่านนะครับขอแนะนำเพื่อนๆนักสะสมนะครับที่เพิ่งเข้ามาดู Siam Channel ครั้งแรกนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะฮะอย่าลืมกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ท่านพลาดในการอัปเดตในการรับซื้อในคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับกลับมาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ